สวัสดีครับ ผมธนาทิพย์สุขภูลผู้จัดการฝ่ายขายของ Bentley Bangkok โดยบริษัท AAS Auto Service ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Bentley อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ผมขอแนะนำรถยนต์ Bentley Continental GT W12 สีภายนอก สี Onyx สีภายใน Purple and Beluga ซึ่งเป็นรถในโปรแกรม Certified by Bentley ที่ผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานจาก Bentley อย่างละเอียด มาพร้อมกับโปรแกรมขยายความคุ้มครอง Extended Warranty นาน 24 เดือน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง รถทุกคันในโปรแกรม Certified by Bentley มีเงื่อนไข Financial Program สุดพิเศษจาก Bentley Bangkok โดยบริษัท AAS Auto Service รอท่านอยู่ สนใจติดต่อที่หมายเลข 02 261 1050 ขอบคุณครับ